ดูสิ ใครเอ่ย พาคนหล่อ ออกมาออกกล้อง โอ้ สังทองมาแล้วครับ มีใครคิดถึงสังทองไหมครับ สังทองหนุ่มใหญ่ ผู้เป็นเชื้อราคริปโต แล้วก็เป็นเอดส์แมว นี่หูที่แหว่งสาเหตุที่ได้ชื่อสังทอง เพราะว่าตอนที่ เขามาอยู่กับแม่ใหม่ๆอ่ะ ตอนที่มาเจอกันครั้งแรกอ่ะ หูเนี่ยแหว่ง จมูกก็แหว่ง ที่ท้องก็เป็นหนอน เป็นแผลเต็มเลย เป็นหนอนยั่วเยี้ยซะหมด สภาพคือดูไม่ได้อะ ตอนนั้นอะ นานมาแล้วเนาะ รู้สึกว่า2 ปีได้แล้วมั้งคะ เกือบๆแล้วแหละ แต่ว่า เขาก็ ยังไงคะ เหมือนกับว่าเขาเป็นแมวโตเลยเนาะ แล้วก็ภูมิต้านทานเขาดี ก็คือมันไม่ใช่ว่าจะดีด้วยตัวเองอะเนาะ มันก็ต้องรักษาและกินยาอะไรแบบนี้นะคะ ก็เนี่ย เขาก็ ดูเป็นคุณชายขึ้นมา สังทองหล่อไหมครับ จากที่หูแหว่งก็ไม่แหว่งแล้วครับ <laughs> น่าจะเจ็บปากช่วงนี้กินเม็ดลำบาก แม่ก็เลยให้กินอาหารเปียกด้วย กินคนเดียวเลยครับ อร่อยมาก หม่ำใหญ่เลย ค่อยๆกินนะลูก ให้ดูหน้าดูตามั้งแต่ ไหนโชว์ความหล่อให้ FC ดูหน่อยดิเดี๋ยว ตอนที่ว่าแม่เจอเขาครั้งแรกนะ เขามากินเศษอาหารหลังบ้านแม่อะ เศษอาหารที่ แม่ ทิ้งใส่ตะกร้าเขาเรียกอะไร กระชอนสำหรับกรองเศษอาหารเพื่อที่จะเอาไปทิ้งอะค่ะ ผอมมีแต่หนังหุ้มกระดูก สภาพคือดูไม่ได้เลย แต่ตอนนี้เป็นพ่อ เป็นหนุ่มใหญ่แล้ว เป็นพ่อใหญ่สังทองแล้ว อีกไม่นานน่าว่าจะกินเม็ดไม่ได้แล้ว มันเจ็บปากหรือว่ามันไงไม่รู้ อร่อยมากเลย